ສະບາຍดีทุกคน คลิปนี้ด้าจะพาเฮ็ด Baked Cheese เนาะ ตัวเนี้ยง่ายๆ แล้วก็นุ่ม แถมแบบกินแล้วแบบมันๆ แบบกินแล้วอยากกินอีกประมาณซี้นะ เพราะว่ามันเน้นชีสแล้วก็ไข่เนาะ แป้งอะนิดเดียว เออ แป้งแค่ห้ากรัมเองเนาะ เฮ็ดง่ายๆ แล้วก็นุ่มๆ กินกับชากาแฟตอนเช้าแบบ โห หรือว่ากินแบบเป็นของหวานหลังอาหารซี้นะ แซ่บเด้อตัวนี้นะ รับประกันเลย เฮามาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดนำกัน ทำอิฐก็คือชีสเนาะ เฮาออกมาจากตู้เย็นให้มันอ่อนโตเนาะ แล้วก็ใช้ไม้ อ่า พายนี่แหละ เน้นๆ กดๆๆๆไปเลยเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถอกน้ำตาลทรายลงไปเนาะ คนผสมให้มันเข้ากัน เน้นๆ กดๆเลย สูตรนี้บ่ต้องได้ใช้ อ่า ตีเครื่องอิหยังเลยนะ ใช้มือตีอย่างเดียวเลย ง่ายๆ เฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบแบบบ่ต้องพิถีพิถันน่ะนะ เออ สำหรับอัน Baked Cheese ตัวนี้หั้นนะ แล้วก็แซ่บก่อนทุกๆโตเลย ที่ด้าเคยเฮ็ดมานี่ รู้สึกว่าตัวนี้นี่จะเป็นโตที่แบบว่าแซ่บสุดเนาะ แล้วก็คลุกๆให้มันเข้ากัน คลุกจนน้ำตาลมันเปื่อย น้ำตาลมันแบบ แล้วเรา เราคิดว่าน้ำตาลมันเปื่อยแล้ว มันละลายแล้ว มันเข้ากันดีแล้วซี้นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เทวิปปิ้งครีมลงไปเนาะ ประมาณนี้ สำหรับสัดส่วนนี่ไผอยากได้ละอินบ็อกซ์หาด้าก็ได้เด้อ เดี๋ยวด้าจะ เอ่อ ให้ไปว่าอันใดจักกำจักกำเนาะ คันบ่ซั้นก็เข้าไปเบิ่งอยู่ อ่า อ่า ช่องของด้าอยู่ YouTube เนาะ ด้าจะลงอยู่คอมเมนต์หรือว่าอยู่เพจเนาะ จะลง อ่า สัดส่วนมันอยู่คอมเมนต์ให้เด้อ แล้วก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันเนาะ คนให้จนชีสมันเปื่อย มันเปื่อยเละๆๆๆเป็นน้ำเข้ากับสัดส่วนอื่นๆพู้นแหละเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่แดงลงไปหนึ่งหน่วย แล้วก็คน ใช้ตะกร้อมือนี่แหละคน คนๆๆๆๆๆไปเนาะ ให้จนเราคิดว่าโอเค มันเข้าดีแล้ว ส่วนผสมทั้งหมด ใส่แฮงน้อยนึงเนาะ ถ้ามีเครื่องตีก็ใช้เครื่องตีก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันบ่จำเป็น มันใช้ตะกร้อมือก็ได้เนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ อ่า ไข่เนาะ อีกสองหน่วยเนาะ ตีๆๆๆผสม แล้วก็เทกลง ให้แบ่งเทกลงเป็นสองเทื่อ บ่ต้องเทกจวกลงบาดเดียวเด้อเนาะ หรือว่ามันไผขี้คร้านหลายเทื่อก็จวกบาดเดียวก็ได้เนาะ <laughs> แต่สำหรับด้าแล้วแบ่งเป็นสองเทื่อ เทกลงแล้วก็คนเนาะ ใช้พละกำลังที่มี <laughs> คนๆๆๆๆๆๆไป ให้มันเข้ากัน สัดส่วนเข้ากัน หลังจากมันแบบแล้วๆๆเป็นน้ำแบบเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ลงไปส่วนสุดท้ายเนาะ โตไข่ที่ยังเหลือหั้น บ่คาวเด้อสูตรนี้เนาะ มันเน้นชีสกับไข่อย่างเดียวเลยเนาะ เฮ็ดง่ายๆ แซ่บอีก แซ่บ มันแซ่บกว่าอัน อันชีสทุกโตที่ว่าเคยกินเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งทุกคน เพื่อแบบหากิจกรรมอยู่บ้านเฮ็ดกับลูกๆ เพื่อบ่ให้ตัวเองว่าง <laughs> ประมาณนี้ หลังจากเข้ากันดีปึ๊บ เราก็ใส่แป้งเค้กลงไป แป้งเค้กนิดเดียวเท่านั้นแหละ ห้ากรัม <laughs> บ่หลายเนาะ แล้วก็คนๆๆๆๆเนาะ แล้วก็ส่วนประกอบมันก็น้อยบ่มีหยังเนาะ หมดละส่วนประกอบเท่านั้นแหละเนาะ แซ่บอีกเนาะ คนๆๆๆๆลงไป แล้วก็หลังจากที่ว่าเราคนแล้วก็เอาไม้พายแบบว่าขูดแหน่เนาะ ทั้งข้างทั้งหยังที่ว่ามันเซยออกไปหั้นเนาะ ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วเนาะ บ่มีหยังหลาย แค่นี้แหละเนาะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาอ่าพิมพ์เนาะ พิมพ์เราก็เอาแต่เกี้ยกระดาษไขนะ รองลงในพิมพ์เท่านั้นแหละ รองๆ คมๆๆลง แบบบ่พิถีพิถันตัวนี้ ตัวนี้เฮ็ดแบบว่า เฮ็ดคล้ายๆว่ากินพอแล้วๆๆไป แต่ที่จริงแล้ว โอ้โฮ สุดแซ่บ เออ สุดแซ่บเลยตัวนี้ แซ่บกว่า New York Cheesecake แซ่บกว่า Japanese Cheesecake แซ่บกว่าชีสเค้กทุกโตเนาะ แล้วก็เฮ็ดง่าย บ่ยุ่งบ่วุ่นวาย แล้วก็เทลงไปเนาะ ประมาณปอนด์หนึ่งนี่แหละเด้อ ได้ปอนด์หนึ่งเนาะ ได้ปอนด์หนึ่งพอดีเลย เรียบร้อยจ้า แล้วหลังจากนั้นเราเทลงหมดเรียบร้อยแล้ว เราอย่าลืมไล่ฟองอากาศเนาะ เราอันน่ะเตาะๆอันน่ะพิมพ์หั้นจักสามบาทเนาะ ก็คือยอบึบบ่บึบบ่บึบสามบาทเนาะ หรือว่าเอาไม้ถูบ่หรือว่าอิหยัง คนๆๆๆๆไปเนาะ ประมาณนี้ให้มันไล่อากาศให้ทางในมันอันนั้นซื่อๆนะ คนๆๆๆไปให้ไล่อากาศซื่อๆเนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เข้าอบเนาะ ง่ายๆ อบประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีเนาะ ไฟอันน่ะ อ่า เตาอบของแต่ละบ้านมันบ่คือกันเด้อ ด้าใช้ไฟ สองร้อยแปดสิบห้า นะเนาะ ตัวนี้ไฟต้องบ้านไผบ้านมันเด้อ บ่แน่ใจคือกันว่าไฟบ้านของคนอื่นจะเท่าไหร่ แต่ไฟบ้านด้าส่ำเนี้ยเรียบร้อยเนาะ สามสิบถึงสามสิบห้า นาที อบแล้วหน้ามันก็จะดำไปแล้วแหละเนาะ แล้วมันอุ่นๆแล้วก็จับออกมาเลยจ้า เรียบร้อยแล้วก็แงะออกเลย นุ่มมาก นุ่มๆๆๆลูกๆคือมักหลาย ปอนด์หนึ่งนี่สี่แม่ลูกนี่คือแบบบ่พอจ้ะ ลูกบอกว่ามันมีเฮ็ดก้อนใหญ่กว่านี้แน่ เออ มื้อหน้าก่อน ชีสเค้กก็บ่อยากกินหลาย บ่แปลกดอกที่ว่าแบบตุ้ยน้ำหนักบ่ลง <laughs> ห้าสิบแปดโลเหลือแปดโลบ่ลงจักเทื่อ ญ้อนว่าช่วงนี้บ่ได้ไปไสก็ซ้อมมือเฮ็ดแต่เค้กแต่หยังนะ แล้วก็กิน เดี๋ยวปาดให้เบิ่งทุกคน คล้ายๆกรอบนอกนุ่มใน แซ่บอะ กินกับชาร้อนๆ ชาอุ่นๆเนาะ ช่วงนี้หน้าหนาวแหน่เด้ แต่ก็เริ่มอุ่นๆขึ้นแล้วแหละเนาะ สิหน้าร้อนแล้วแหละ นุ่มมาก ทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ นี่ นุ่มๆนุ่มๆดึงๆยังร้อนอยู่แด่น ขนาดอุ่นแล้วแด่น คืออดใจบ่ไหวไง อยากกินก่อนนะ นุ่มๆ ดึงๆ นี่แซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อทุกคนเนาะ วิธีเฮ็ดเฮ็ดง่ายๆหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสัดส่วนได้สิลงอยู่ในกล่องคอมเมนต์อ่าอยู่ช่องอยู่ YouTube แล้วก็อยู่เพจให้เนาะ ถ้าใครอยากกินหลายก็คือเฮ็ดก้อนใหญ่กว่านี้เนาะก็เฮ็ดสองสูตรแต่ได้เฮ็ดสูตรเดียวก็ได้จะประมาณปอนด์หนึ่งเนาะ Baked Cheese เนาะเฮ็ดง่ายๆเนาะเฮ็ดให้ลูกๆกินเฮ็ดให้คุณสามีกินกับกาแฟตอนเช้าบ่ชาบ่ประมาณนี้เนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายสบายดี